จะมาสอนเพื่อนๆนวดให้คุณพ่อคุณแม่นะครับว่าการนวดเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับคริสจะใช้เป็นขี้ผึ้งย่านางไม่ใช่ยาหม่องนะครับไม่เคยไปเรียนนวดที่ไหนเลยก็ไปนวดแล้วก็จำเขามานะครับผู้ถูกนวดนะครับก็จะรู้สึกสบายก็กดน้ำหนักประมาณนึงนะครับอย่าให้เขาเจ็บเนาะเพราะว่าถ้าเกิดกดแรงๆมากๆนี่มันอาจจะกลายเป็นตะคริวไปเลยก็ได้ อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมของช่อง Imurb Channel วันนี้น้องอิ่มนะครับหน้าตาแปลกๆไปนิดนึงจริงๆไม่ใช่น้องอิ่มนะครับสวัสดีอีกครั้งครับ ก็แนะนำตัวก่อนนะครับชื่อคริสนะครับเป็นพี่ของน้องอิ่มวันนี้เนี่ยวันนี้เราจะมายึดช่องของน้องอิ่มนะครับเรากำลังนวดเท้าให้คุณแม่อยู่นะครับก็เลยให้เพื่อนมาถือกล้องแล้วก็ถ่ายคลิปดีกว่าว่าเผื่อเป็นคอนเทนต์เรียกยอดวิวให้น้องอิ่มได้เดี๋ยวดูกันว่าพี่กับน้องเนี่ยใครจะได้ยอดวิวมากกว่ากันจะมาสอนเพื่อนๆนวดให้คุณพ่อคุณแม่นะครับจริงๆต้องบอกว่าตัวคริสเองเนี่ยไม่ได้นวดเก่งอะไรขนาดนั้นนวดไปตามมีตามเกิดจนนวดไปนวดมาจนรู้ว่าเส้นตรงไหนอยู่ตรงไหนต้องบอกว่าวันนี้คริสจะใช้เป็นขี้ผึ้งย่านางไม่ใช่ยาหม่องนะครับมันคือขี้ผึ้งย่านางซึ่งยี่ห้อนี้คุณแม่ติดมากเขาสามารถเอามาทำกัวซาได้กัวซาก็คือการขูดรีดพิษนะครับบริเวณหลังเนี่ยคนส่วนใหญ่จะใช้ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถทาได้ทั้งยุงยุงแมลงสัตว์กัดต่อย เราไม่ได้เงินเนาะเราชอบจริงเลยเอามารีวิวให้นะครับก็เอามาใช้นวดได้นะครับตัวนี้สำหรับคนที่นวดไม่เป็นเลยเราแนะนำว่าถ้าใช้ยาหม่องจะช่วย ให้นวดง่ายขึ้นมากนะครับแล้วก็ผู้ถูกนวดเนี่ยก็จะรู้สึกสบายด้วยนะครับเท้าเนี่ยมันเป็นจุดที่จะสะท้อนอะไรต่างๆในร่างกายเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับอย่างเริ่มต้นเลยคือหัวแม่เท้าก็คือสื่อถึงหัวก็คือศีรษะของเรานะครับถ้าเกิดว่านวดบริเวณหัวแม่เท้าเนี่ยดันขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ผู้ถูกนวดเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะครับนวดตรงนี้ไม่พอนะครับอย่าลืมนะครับที่จะนวดบริเวณนี้ด้วย นะครับนี่นวดอย่างนี้ นวดไปคือจริงๆถ้าเกิดว่าคริสนวดไม่ถูกอ่ะแล้วคนที่ดูอยู่อะครับอยากจะ ติชมหรือว่าสอนเนี้ยได้เลยนะเพราะว่าไม่เคยไปเรียนนวดที่ไหนเลยก็ไปนวดแล้วก็จำเขามานะครับอ่ะตัวนี้คือหัวใช่ไหมครับแถวแถวนี้นะฮะแถวแถวนี้เนี่ยนะครับอ่ะข้างนี้ก็ได้จะได้เห็นนะครับแถวแถวนี้นะครับก็คือจะเป็นคอ เนี่ยบ่า ไหล่หลัง แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลานวดเนี่ยนะครับอ่ะนวดข้างนี้เรานวดไปแล้วนะครับเพิ่งจะคิดขึ้นได้ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปกันก็มานวดข้างนี้เนาะเวลานวดเนี่ยนะครับเราก็จะกด นะครับกด บริเวณอย่างนี้ เนี่ยฮะกดเข้าไปตรงจุดนี้เนี่ยนะครับนิ้วโป้งกดไปอย่างนี้ สำหรับคนที่เป็นปวดหลังเนี่ยนะครับเราก็แนะนำว่ากด ตึงหน่วงนะครับกดเข้าไปปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนนี้คนถูกนวดนี่คือหน้าเหย่เกมาก <laughs> เพราะว่าเจ็บมาก ก็คือเรากดลงไปอะครับกดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาแรงประมาณนึงนะครับไม่ต้องแรงมาก คือดูเวลาขณะที่นวดไปเนี่ยดูสีหน้าของคนถูกนวดด้วยนะครับว่าเขาไหวไหมเขาเจ็บไหมนะครับถ้าไม่ไหวเราก็เอาซอฟๆเบาๆนะครับ หลักการกดเนี่ยนะครับเราจะใช้บริเวณนี้เราจะไม่ใช้ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าใช้ตรงนี้คือเจ็บมันจะเจ็บเราด้วยการนวดเท้านะครับเราก็นวดไปตามเรื่องแหละนวดให้คนนวดรู้สึกสบายแหละแต่ถ้าเกิดนวดอาการเนี่ยนวดแก้อาการเนี่ยมันก็จะเป็นการนวดอีกแบบนึงเนี่ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับตรงเส้นบริเวณกลางเท้าเนี่ย เราก็จะรีดขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในท่าที่ถนัดตอนนี้คือมุมกล้องด้วยบ้านด้วยอะไรมันไม่ถนัดด้วยเราจะใช้ มือเนี่ยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้างเลยนะจับแบบนี้แล้วลูดขึ้นลูดขึ้นแบบนี้นะครับก็คือเหมือนว่าเราคลายเส้นตรงกลางนี้นะครับก็คือประมาณแบบนี้ นี่ ก็ผู้ถูกนวดนะครับก็จะรู้สึกสบายก็กดน้ำหนักประมาณนึงนะครับอย่าให้เขาเจ็บเนาะเพราะว่าถ้าเกิดกดแรงๆมากๆนี่มันอาจจะกลายเป็นตะคริวไปเลยก็ได้ก็คือเราจะดันขึ้นแบบนี้ หรือบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะนวดเนี่ยเรากดจุด กดแล้วปล่อยแล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอยากจะนวดเพิ่มเติมเนี่ยจุดนี้ครับนวดได้เหมือนกันเราอาจจะใช้มะเงกแบบนี้นะครับถ้าถนัดนะ นะครับ มะเงก ดันออกแบบนี้ อันนี้ก็ช่วยให้สบายเหมือนกัน แต่ระมัดระวังในเวลาที่มือเราลื่นด้วยนะครับ บางทีมือลื่นเนี่ยก็ ทำให้ผู้ถูกนวดเนี่ยเจ็บได้อย่างเช่นสมมุติว่านวดนวดไปแล้วก็แปลดอย่างนี้นะครับก็จะเจ็บณจุดบริเวณเท้าเนี่ยเราจะมีจุดค่อนข้างเยอะมากใช่ไหมครับมันก็สะท้อนตับไตไส้พุงในร่างกายทั้งหมดได้เลยแล้วก็กดกระจายไปให้ทั่วๆครับให้คนที่ถูกนวดเนี่ยรู้สึกว่าผ่อนคลายจากการเดินมาทั้งสัปดาห์แล้วอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ อ่ะตรงใต้เส้นเอ็นร้อยหวายเนี่ยจะช่วยคลายความตึงของทั้งน่องตรงนี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานวดเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีทำอย่างนี้นะฮะ เราดึงมาอย่างนี้ นะครับใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ยประคองเนาะแต่ว่าแต่อย่ากดแรงนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยคุณแม่จะเจ็บมากนะครับ เนี่ยเราเนี่ยตอนนี้เขาเก่งแล้วเราอาจจะใช้วิธีว่าเราใช้นิ้วชี้ของเรามาก็ได้ เราดึงมานะครับแบบนี้ ทำทางด้านนอกแล้วก็ด้านในเลยนะครับเราใช้เน้นนิ้วกลางเนาะเพราะว่านิ้วชี้เราไม่ค่อยมีแรงใช่ไหม เราจะเอานิ้วกลางมาช่วยนะครับแบบนี้ นี่ประมาณสิบครั้งก็พอนะครับแล้วก็สังเกตว่าเวลาเราถ้าเกิดว่าคนที่ไปนวดเท้าตามร้านนะครับ คือหมอนวดเนี่ย เขาจะนวดเอามันเนาะถ้าเกิดเขาไม่ได้เรียนมาจริงๆเนี่ยเขาจะนวดเอาสนุกเขาแหละว่าแบบเฮ้ยเออฉันเนี่ย นวดนวดเป็นนะนวดกดจุดลงไปแรงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องบอกว่าหลายๆคนอ่ะเขานวดเอาสนุกจริงๆเดี๋ยวให้กล้องแพนมาตรงนี้คือน่องเนี่ยนะครับมันจะมีเส้นด้านในนี้อยู่ นะครับมีเส้นอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ แล้วหมอนวดเนี่ยเขาจะชอบมากเลยรีดรีดรีดปั๊บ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 อย่างนี้นะฮะ เราก็โอ้โหน่าเยเกพี่ครับเบาๆหน่อยนะครับซึ่งมันเจ็บมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ อยากให้มัน คือการนวดอะกลับไปต้องไม่ไข้ขึ้นเนาะมันมันควรจะสบายนะครับตรงนี้มันฝืดนะเราก็จะเอาขี้ผึ้งนะครับ มาเติมหน่อยอันนี้ถือว่าเบามากเลยนะฮะเบาสุดๆเพราะไม่งั้นมันเจ็บนะครับอาจจะเน้นนิดหน่อยนะครับอย่าให้โหดมากเพราะไม่งั้น คือมันจะช้ำในอะครับเคยเป็นเหมือนกันแล้วแบบเวลาเดินมันจะเจ็บอะเหมือนเวลาเราออกกำลังกายขาเยอะๆเกินไปนะฮะ เนี่ยก็ต้องระวังนะครับค่อยๆนวดไปไล่ไปเรื่อยๆคือเราจะนวดจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่เนาะนะครับเพราะว่ามันก็จะสะท้อนกันหมด แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะนวดเพื่อคลายความปวดเมื่อยในการเดินนะครับเราก็จะนวดตรงเส้นนี้ครับ นี่ครับจะเป็นเส้นนี้มันจะมีกล้ามเนื้อแล้วมีเส้นแอบอยู่ทางใต้นี้ซึ่งมันจะเชื่อมไปถึงเชื่อมไปถึงขาอ่อนเลยนะครับเราก็จะ เบี่ยงตัวมาด้านนี้นะครับก็กดนะครับมันก็จะช่วยให้หายเมื่อยได้ด้วยสำหรับคนที่นวดนะครับถ้าเราเอาท่าที่เราถนัดแล้วส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะบอกว่าให้เราเน้นว่าหลังเราต้องตรงนะครับเราจะใช้วิธีว่าเราทำแบบนี้แล้วแขนเราตรงใช่ไหมครับแล้วโน้มตัวลงไปนะครับโน้มตัวลงไปน้ำหนักจะถ่ายเทมาตั้งแต่ไหล่ใช่ไหมครับลงไปที่นิ้วเราเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้น้ำหนักที่ไหล่เราเนี่ยเรากดลงไปเนี่ย เราจะเหนื่อยเราไม่ได้ใช้แรงอะไรที่นิ้วเราเลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันถ่ายเทมาจากตัวเราโอเคสำหรับตอนนี้นะครับก็เรานวดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะไปเอาลูกประคบมาประคบดูซิว่าประคบแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วต้องประคบยังไงนะครับ แตนแตนนี่นะครับก็คือลูกประคบที่เราซื้อมาร้อยเดียวเองพอดีว่าเราไปเดินเซ็นทรัลศาลายามาซึ่งเราอ่ะเคยไปนวดแล้วนะครับอันนี้ขอโฆษณาให้เขาเลยก็คือที่โรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับเขาจะมีนวดแพทย์แผนไทยกับแผนจีนครับมีสองอันนะครับก็ตอนนั้นน่ะไปเจอมาเพราะว่าเราอะดู YouTube เยอะใช่ปะเราก็เลยไปฝังเข็มนะครับไปครอบแก้วอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นฝั่งแผนจีนใช่ไหมส่วนแผนไทยนะครับก็ไป search เจอว่าเอ้ามันมีแผนไทยด้วยก็เลยแวะกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเลยไปนวดแล้วก็เลยเลือกนวดประคบนะครับเขาก็เอาตัวเนี้ยไปนึ่งแบบร้อนๆร้อนๆมาเลยแล้วก็มาแบบมาทำอย่างเงี้ยใส่เรา วับวับอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกดีมากมันแบบสบายตัวมากๆนะครับ ก็วันนี้เราก็เลยจะมาแถมประคบให้คุณแม่ด้วยนะครับไหนๆวันนี้ดูแลเขาแล้วเนาะเวลาประคบเนี่ยเราจะทำแบบนี้ วับ แค่นี้เองนะ แค่นี้เลยถ้าในกรณีที่มันร้อนมากเราจะแค่นี้เลย แค่นี้เลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันร้อนเกินไปอ่ะมันจะพองได้นะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะครับวิธีเลยสำหรับเรานะเราเอาตามความรู้สึกเรานะเรามีความรู้สึกว่าบนเนี้ยเส้นเลือดเยอะใช่ไหมครับ เราก็จะเอามือเนี่ยมือซ้ายเนี่ยครับรองใต้ฝ่าเท้าก่อนแล้วก็ลงแบบนี้นะครับร้อนไปไหม ไม่นะครับโอเคทีนี้เราก็ไล่ไปตามเส้นเมื่อกี้ที่นวดไปมันจะมีเส้นนี้ใช่ไหมครับนี่เราก็ลงอย่างนี้เลย นี่ นี่นะครับ ระหว่างที่ลงไปอะครับก็อย่าลืมประคองด้วยนะครับประคองเท้าประคองขาของคุณแม่ไว้ด้วย อ่ะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ เป็นหมอนวดแล้วแบบเห็นแล้วแบบโอ๊ย ทำอะไรเนี่ยนะครับมาคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ อยากจะให้ไปเรียนด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะไปเรียนด้วยแล้วก็จะโฆษณาให้ด้วยเนาะอันนี้คือไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลยนะครับ เนี่ยเราก็ประมาณนี้แหละนะครับอันนี้คือครั้งแรกเนาะสงสัยว่าคราวหน้านี่อาจจะต้องแบบ นึ่งนานกว่านี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้แม่สบายไหม โอเค โอเคก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการนวดก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากนวดอยากให้คริสนวดให้อย่างเงี้ยก็ได้นะ <laughs> มาบอกแล้วเดี๋ยวแบบเออชั่วโมงละร้อยสองร้อยก็ว่ากันไปแต่ก็จะนวดให้แบบละเอียดละเอียดเลยนะครับแล้วก็แบบว่าสั่งได้เหมือนว่าเราเป็นคนกันเองเนาะเราก็จะสั่งกันได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าไปร้านนวดเงี้ยบางทีเราเกรงใจเราก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรบอกเขาไปเลยครับว่าเฮ้ยมันเจ็บเบาลงหน่อยหรือว่าตรงนั้นมันไม่ใช่อะไรเงี้ยนะครับก็บอกเขาไปเลยไม่ต้องเกรงใจเขาหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วก็สนุกสนานกับคลิปที่ได้ทำไปนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยคริสมีข้อมูลหรือว่ามีความรู้อะไรจะมาแนะนำก็มาติดตามในช่องของน้องได้หรือว่าวันหนึ่งคริสอาจจะมีช่องของคริสเองก็ได้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย